สวัสดีครับ พบกับวันนี้ก็มารับลูกชาย น้องซันต้า ซันตาคลอส อนุบาล 3/3 โรงเรียนวรราชวิทยา สวัสดีครับ ครับ ง่วงนอนไหมวันนี้ เอาไม้มาตีลูก ยิงใคร เฮ้ยเอ้ยเอ้ย มา กลับมา ปะ ฮะ
เร็วจัง
ไปเร็วจัง ไปละ ปะ กลับบ้านได้ เอาไม้มาตีใคร ปะ
แก่แล้ว
ง่วงนอนไหมวันนี้ ง่วงนอนไหม ระวังมันบาดมือ เสี้ยนบาดมือ โอ้มันถือบาดมือลูกแล้วปะมา ถือ <laughs> ถือกระบอกเป็นเบิง มันสิบาดมือ เจ็บไหม มา จะดูให้ ไป ไปห้อง ไป มาหมี <laughs> เอาพ่อจะไปดูให้ ไป เอาเข็มจิ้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 ม รถสิมาแล้วน่ะ ไป บอกว่าเอามา เอามา ไป ได้แผลแล้วครับ วันนี้เลือดออก มือขาด นิ้วขาด เลือดออกไหม ให้ดูหน่อย ดูหน่อย <laughs> ไป นี่ก็วินครับ วินหัวแล้วครับ หมุนเยอะ <laughs> ขี่หลังพ่อไหม ขี่หลังไหม ขี่หลัง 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 เอาคือหน้าบูดแท้ เลือดดังออก หน้าบูดเหมือนตูดเป็ด หน้าบูดเหมือนตูดเป็ด ลูกเป็นไรวะ กึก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 ฮะ ยังก็ อะไรนะ ปะ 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 ไปห้องแอร์ ร้อน ฝนที่ตกแล้วล่ะ ไป ไป เอาไม่โทรศัพท์ ไป นี่นี่ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้ออ้อ สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ มันจะถึกโทรศัพท์ ถึกโทรศัพท์แตก ไป อ่ะจัดการบักลีโอ จัดการบักลีโอ มาให้ตีตูดเท่านี้
เอามา
ตีตูดลีโอ ไป ไก่จ๋า ลาแค่นี้แหละครับ ลาด้วยการตีสุนัขไม้ตีสุนัข